G J เอ่อ เจ ที เอส ใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ครับ
อ่ายืนที่บริเวณ
เมื่อเช้าดูดีเลยนะครับเช้าตอนบ่ายมาโดน
อ่า ค่ะ
เทพร้อมตลาดนะครับ
ค่ะ
ก็จับเป็นรอบไป แต่ว่าฟอร์มของ
อ่า ค่ะ
เจ ดี เอส ก็อย่างนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
เรา ขึ้นไปขายนะครับ ลงมาเดี๋ยวก็ขึ้นต่อ เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าดูจากกราฟแล้วส่งกราฟนี่คือเล่นเป็นไต่ระดับขั้นบันไดครับ ซื้อวันที่แดงนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ขายวันที่เขียว
ค่ะค่ะ
นะฮะ วันนี้ให้หุ้นให้หุ้นตัวที่คาดเรื่องผลประกอบการ นะครับ
ค่ะ
ให้หุ้นคาดผลประกอบการ เป็นตัวที่เราให้มา เมื่อสักเดือนที่แล้วฮะแล้วก็มันขึ้นดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพูดชื่อจำได้เลยนะฮะแล้วตอนนี้มันก็พักฐานลงมาแล้ว
ค่ะ
นะฮะสังเกตว่าพยายามจับรอบให้ได้ พักฐานลงมาตอนนี้ผมจับธีมเรื่องของผลประกอบการเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่ามองว่าไตรมาสที่สองเนี่ย
ค่ะ
หุ้นตัวนี้จะ ผมคิดว่ากำไรจะ ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับ นี่กับตัวธุรกิจเองได้อานิสงส์จากเรื่องเม็ดพลาสติกนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว อีสานครับ
หืม อิซึน
จำไม่ได้หรอ
<laughs> อิซึน โอเคอีสานอีสาน
รอบที่แล้วนี่ให้ตอนที่แบบโอ้ราคายังถูกมากเลยนะฮะอีเซนเนี่ยอีเซนเพนเนี่ย
ค่ะ อ่า
คิว หนึ่ง เนี่ยเขาโต เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เราเล่นไปแล้ว
อ่า อ่า
คิว สอง เนี่ยนะครับ ค่าก็โต ถ้าเทียบกับ คิว สอง ปีที่แล้ว คิว สอง ปีที่แล้วเขาไม่ค่อยโต คิว สอง ปีนี้ถ้าเทียบการโตแล้วจะโตประมาณ
อ่า
สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ
ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วก็
ตอนนี้สี่บาทเจ็ด
เอ่อแล้วตัว อีเซนเนี่ยนะครับ มีอันนึงที่เราไม่รู้จริงแล้วเขาประกาศข่าวไป
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราไม่รู้ไม่ได้ตามเขาเนี่ยไปซื้อบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อชื่อบริษัทแอปคอนนะครับ
ค่ะ
รับก่อสร้างโรงไฟฟ้าให้กับทางการนะฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยจะมีการรับงานก่อสร้างโรงไฟฟ้าให้ทางการด้วยตัวอีเซนอันนี้เป็นรายได้ซ่อนอยู่
อืม
แล้วโตจากไตรมาสสองโตแล้วครึ่งปีหลังในรายได้จากการสร้างโรงไฟฟ้าจะเข้าด้วย นะครับโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์โรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยเขาสร้างให้ทางการ นะครับรับงานเฉพาะทางการอย่างเดียว
ค่ะ
น่าสนใจ ผมประเมินกำไร ในครึ่งปีแรกกับบวกครึ่งปีหลังไปนะถ้าให้พี
อืมอืม
อี ที่สิบห้าเท่าเลยนะครับ
ค่ะ
ราคา กำไรต่อหุ้นก็อยู่อยู่ประมาณแบบ conservative อยู่ประมาณสักสี่สิบห้าตังค์นะครับเพราะปีนี้เป็นปีที่เขากลับมาโต
อืม
สี่สิบห้าตังค์คูณ พี สิบห้าเข้าไป
ค่ะ
เป็นเท่าไหร่เนี่ย นะฮะ จุดสี่ห้านะครับคูณ พี สิบห้าเข้าไปหกบาทเจ็ดสิบห้าเป็นราคาพื้นฐานของ Eastern Paint
หก บาทเจ็ดสิบห้านะคะ
ครับรอบที่แล้วผมไม่ได้ให้ราคาพื้นฐานเพราะว่าแค่ประเมินแค่ไตรมาสที่หนึ่งรอบนี้เนี่ย
อืม
นักวิเคราะห์เห็นตัวเลขนักวิเคราะห์ประเมินตัวเลขไตรมาสสองออกมาแล้วว่าน่าจะประมาณเท่านี้เพราะเราสามารถจะประเมินได้ว่าครึ่งปีหลังเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับประเมินมูลค่าประมาณหกบาทเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
นะครับของ
อืม
Eastern นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อ target
ค่ะ
เราก็ต้องจับเป็นรอบนะครับผมให้ แนวต้าน กราฟของ Eastern Paint เนี่ยทางด้านเทคนิค ดูจาก candlestick มีแนวต้านอยู่ที่ สี่จุดเก้าหก ครับกราฟเป็นสัญญาณซื้อครับ
ค่ะ
volume มายังมาอยู่เลยนะครับจุด cut นะครับ Eastern นะฮะ ถ้าเกิดว่าราคาหุ้น หลุดเท่าไหร่เนี่ย ราคาหุ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดหลุด สี่จุดหกสี่ อ่ะ
อืม
สี่จุดหกสี่ หรือ สี่จุดหกสอง ไม่เกิน ไม่เกิน สี่จุดหกสอง นะครับพอดีเครื่องผมแพง
ค่ะ ค่ะ
คนเล่นสั้นหนีครับ
โอเค
ชอบแม่เอาแม่ ชอบลูก อีเซนวอสอง ก็เอาลูกไป
อ๋อมีลูกด้วยนะ
มีลูก มีลูกเพิ่งคลอดลูกไม่นานนี่เองลูกตัวนี้เพิ่งคลอดไปเมื่อไม่กี่วันนี้
เออ อ๋อเพิ่งออก อุ้ยสองบาทแปดเลยล่ะ
นะครับ ครับ นะครับ ผมมองเครื่องไม่เห็นนะ
อืม
เพราะว่าเครื่องแหงนะครับ
โอ้แข็ง
ก็ผมว่าติดไม้ติดมือไป
ค่ะ
EASON นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาขึ้นไปรอบใหญ่ปุ๊บแล้วก็พักตัวแล้วก็รอบวกกลับมาพอให้กลับเป็นรอบให้ได้นะครับ
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
วันนี้ฝากหนึ่งตัว EASON Paint ครับ
อ่า ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นหุ้นสตอรี่แล้วก็เรื่องราว